957นะครับ3ตัวแตกพี่น้อง <laughs> 3ตัวแตกจ้ะ <laughs> มาแล้วจ้ะมาแล้วนะครับ3ตัวแตกทุกคน3ตัวแตกนะครับใครได้บ้างพิมพ์มาหน่อยทุกคน ไอ้ยะ <laughs> 3ตัวแตกจ้ะนะครับ แตก3ตัวพี่น้อง <laughs> มาแล้วมาแล้วนะครับมาแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับใครถูกบ้างพิมพ์หน่อยทุกคนกรี๊ดหน่อยกรี๊ดหน่อย <laughs> มาแล้ว มาท่วงขึ้นแล้วพี่น้องนะครับ3ตัวแตกจ้ะนะครับ นะ เปิดซองเมื่อคืนก็ได้นะครับ เปิดซองเมื่อคืนก็ได้เนี่ยพี่น้องนะครับ เปิดซองเมื่อคืนใครดูไม่จบนะครับ3ตัวนะครับ3ตัวอยู่ท้ายคลิปนะครับ สุดยอดว่าพี่น้อง <laughs> 3ตัวแตกจ้ะนะครับใครได้บ้างทุกคนนะครับนะ ได้ไหมได้ไหมทุกคน <laughs> ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ยผู้ใดได้แน่พี่น้องพี่มาเนี่ยกรีดจ้ะกรีดเลยกรีดเลยนะครับอุ้ย เต็มเต็ม <laughs> นะใครเล่นตัดก็ได้นะทุกคนผู้ใดเล่นตัดก็ได้นะครับนะ3ตัวแตกนะครับ เอาไปตัดเล่นก็ได้นะครับหรือเล่น3ตัวก็ได้นะครับนะ3ตัวตัวนะครับนะ กราฟเล่นก็ได้นะครับ โอ้ฝ่าหลายพี่น้องนะครับอาร์ตว่าสิไปตัดผม ว่าสิไปตัดผมรับโศกแน่นะครับ นะบ่ได้ตัดนะครับโศกมากก่อนพี่น้อง <laughs> ได้500นะครับ คุณพี่บางออนนะครับได้500จ่านะครับได้โต๊ดนะครับใครได้บ้างทุกคนนะ3ตัวตัดเล่นได้ตัดนะผมบอกแล้วตัดเล่นได้ก็ตัดนะครับนะเล่น3ตัวเลยก็ได้นะครับ ป้าสิเป็นลม <laughs> ได้20สุดยอดค่ะ50นะครับได้เยอะเลยทุกคนกรีดมาหน่อยนะครับนะ ทุกคน นะ3ตัวมาอีกแล้วทุกคนนะครับปีนี้นะครับ3ตัวแตกเป็นรอบที่2นะครับทุกคนนะรอบแรก628นะครับแตก3ตัวตรงพี่น้องนะครับนะ2ตัวเราไม่เอานะครับนะ2ตัวก็เอาพี่น้องนะครับแตกเสียเดียวนะครับ3ตัว นะ3ตัวโต๊ดจ้ะนะครับผมให้ไปเลยนะครับชุดเดียวนะครับเข่าคือเข่านะครับบอกแล้วนะครับ เลขซองก็มีให้นะครับเลขซองก็มีให้เมื่อคืนนะครับนะ เลขซองเมื่อคืน3ตัวนะครับ จวดจวดพี่น้องนะครับนะ เลข3ตัวนะครับ เลข3ตัวเข้าเป็นงวดที่2แล้วทุกคนนะครับงวดแรกนะครับงวดแรกนะครับเปิดมาปีใหม่นะครับงวดแรกเปิดมาปีใหม่628เข้าเต็มๆนะครับนะ เข้าเต็มๆนะครับนะกลับมาอีกแล้วพี่น้องนะครับ กรีดจ้ากรีดเลยกรีดเลยนะครับ ผู้ใดได้เนี่ยพี่น้องนะครับพิมพ์มา ได้500นะครับ <laughs> เวลาซื้อบทเถือกนะครับเวลาบทซื้อเถือกนะครับ แม่ได้ 3,000 อยู่จ้านะครับดีใจน้ำด้วยแม่นะครับดีใจด้วยนะครับสำหรับใครที่เล่นนะครับผู้ใดเล่น เล่นตัดนะครับเอาไปเล่นตัดหรือ เอาไปตัดเล่นนะครับ3ตัวแตกทุกคนเต็มๆเลยนะครับนะ ใครจะตามต่องวดหน้าตามได้นะครับผมนะ สำหรับใครจะตามต่อนะครับตามต่องวดหน้าได้เลยนะครับ นะวิธีตามนะครับติดตามง่ายๆนะทุกคนเข้าไปในไลน์นะครับพิมพ์ @toeyhd นะครับเข้าไปในไลน์พิมพ์ตามนี้เลยนะครับผมนะจะไม่มีใครตกหล่นทั้งสิ้นนะครับถ้าอยู่ในกลุ่ม จริงๆนะครับได้อยู่เด้อสันเดว่าคุณกระติบนะครับ น้องครีมนะครับ คุณน้องครีมนะครับได้โต๊ด10 บาทจ้านะครับใครได้บ้างพิมพ์มาหน่อยทุกคนนะครับ3ตัวแตกนะครับปีนี้เป็นปีที่2แล้วนะครับ ปีนี้นะครับแตกแล้ว2เทือนะครับนะ <coughs> 3ตัวนะครับให้โดดๆชุดเดียวเลยนะครับ แตกอีกแล้วพี่น้องนะครับ <laughs> ใครได้บ้างพิมพ์มาหน่อยทุกคนนะ <laughs> มีใครได้บอพี่น้องนะครับนะผู้ใดตัดเหรียญได้ก็ตัดนะครับตัดเหรียญเนี่ยได้คือกันนะครับผู้ใดไปตัดเหรียญก็ได้คือกันนะครับ ใครตัดเล่นก็ได้เหมือนกันนะครับผมนะโอ้กรีดจวดจวดพี่น้องนะครับ 3ตัวแตกนะทุกคนนะครับ ได้ไหมได้ไหมทุกคน ไม่ได้ซื้อลืมเลยเสียดายนะครับโอ้ยพี่น้องนะครับนะ เนี่ยนะครับเต็มเต็มเลยทุกคนนะครับ ใครเอาไปตัดเล่นก็ได้นะครับตัดเล่นก็ได้พี่น้องนะครับนะ เลข3ตัวผมให้ชุดเดียวจริงๆนะครับนะผมให้ชุดเดียวจริงๆนะครับ งวดก่อนหน้านั้นนะครับเริ่มปีใหม่นะครับเริ่มต้นปีใหม่ให้ของขวัญพี่น้องไปนะครับ628เต็มๆตรงๆนะครับงวดนี้กลับมาอีกครั้งนะครับผมนะ957นะครับ957เลขที่ออก9 9ยังเกาะ บ่แม่นหายังเกาะ
ห้า
579บ่579หา97นี่แหละพี่น้องนะครับนะ ผมก็เฝ้า <laughs> ว่าผม <laughs> โอ้ยเด็กกินแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับนะครับบอกแล้วนะครับ
เก้า
ฮะ
579
579ทุกคนนะครับเลขที่ออก579นะครับนะเลข3ตัว957นะครับแตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะครับงวดหน้าใครจะตามต่อตามมาเลยนะครับ ตามมาติดๆเลยทุกคนนะครับเลข3ตัวผมให้เพียงชุดเดียวนะใครจะตัดเล่นก็ตัดนะครับผู้ใดตัดเล่นนะครับก็ได้7997คือกันนะครับสำหรับใครมักเล่น3ตัวนะครับ3ตัวให้ชุดเดียวนะทุกคน มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว <laughs> 3ตัวแตกนะครับปีนี้รอบที่2แล้วนะทุกคนนะครับ4งวดติดนะครับ เข้าแล้ว4งวดติดนะทุกคน4งวดติดนะครับนะ4งวดติดงวดนี้เป็นงวดที่4แล้วทุกคนนะครับ4งวดติดนะครับผมได้150 บาทค่ะ จากคุณไผ่นะครับคุณเหมียวนะครับ100 คูณ 100ปัดทุนะครับสุดยอดค่ะเข้าเต็มๆนะครับ คุณจิราพรนะครับทุกคนนะครับพิมพ์พร้อมๆกันพี่น้องนะครับ พิมพ์พร้อมๆกันนะครับรวยรวยรวยพี่น้องนะครับพิมพ์มาเลยนะครับรวยรวยรวยนะพี่น้องป้าสมปากอีหลี นะครับสมปากอีหลี <laughs> นะใครตามต่อตามนะทุกคนนะครับนะวิธีติดตามนะ วิธีติดตามนะครับช่องทางลัดนะทุกคนนะครับทุกคนสามารถเข้าไปใน